สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็คือมื้อวันจันทร์ มื้อนี้ก็Luenoi ก็ได้มาหาหน่อไม้อีกแล้วเนาะทุกคน หาหน่อไม้อีกแล้วทุกคน มื้อนี้พบกับLuenoi หรือว่าอยู่กับLuenoi CHANNEL คนเก่าคนเดิมเนาะ ก็คือมื้อนี้Luenoi จะได้พาทุกคนมาหาหน่อไม้เนาะทุกคน หน่อไม้ซึ่งมีหน่อไม้หลายเนาะ นี่ก็คือหน่อไม้ หน่อไม้หลายสุดเนาะทุกคน เบิ่งเลยทุกคน นี่ก็คือหน่อไม้ คือเดี๋ยวนี้มาก็หากลับมาเนาะ ได้หน่อไม้หลายสมควรอยู่ทุกคน นั่นก็คือสมาชิกในการหาหน่อไม้ทุกคน ป่านี่คือเป็นป่าธรรมชาติเนาะ อยู่ประเทศลาว อยู่ที่เมืองเมิง แขวงบ่อแก้วเนาะ คือเป็นป่าหน่อไม้หมดเลยทุกคน ทุกคนสามารถมาหาอาหารตามธรรมชาติได้เลยทุกคน หน่อไม้หลายสุดทุกคน นี่เลยทุกคน หน่อไม้ คือมื้อนี้เฮาจะหาหน่อไม้เต็มเป๋านี่เนาะทุกคน เอาประมาณเต็มเป๋านี่ เพราะว่าได้มาหาหน่อไม้เนาะ เพื่อเอาไปเฮ็ดพิธีกองประชุมสรุป 6 เดือนเนาะ เป็นแนวใดหาหน่อครั้งนี้ ลำบากส่ำใด โอ้ย คนดูสิ วัน ดูเบิ่ง ลองดูเบิ่งทุกคน หน่อมันเยอะมาก คนดูสิ หน่อไม้เยอะมาก วันนี้เราจะหาหน่อไม้สองเป๋าเนี่ยทุกคน เอาสองเป๋าเนี่ยทุกคน นี่หน่อไม้ หน่อไม้นะ ธรรมชาติจริงๆ ทุกคน ที่ประเทศลาวนะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวนี้เนาะ หน่อมันหนักหลายทุกคน ก็เลยเอามันไหลน้ำไปเลย เห็นบ่ทุกคน นี่คือหน่อหมดเลยทุกคน หนักหลาย ประมาณ 10 ปลายโลนะทุกคน ทีนี้ก็ได้เอาไหลน้ำไป ไหลน้ำเมืองนะทุกคน ง่ายๆ นะทุกคน บ่ต้องจำเป็นแบกไปเนาะ ใส่สมอง หน่อเยอะมากทุกคน นี่คือหน่อไม้ ทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้หน่อเป็นอันว่าหลายสมควรอยู่เนาะ เป็นหน่อไม้หมดเนาะทุกคน หน่อไม้จากธรรมชาติ นี่ก็คือป่าหน่อไม้ เป็นแบบนี้เนาะ ป่าดอกไม้ ป่าหน่อไม้
ได้ส่ำนี้
โอเคทุกคน ตอนนี้เป็นอันว่าการหาหน่อก็สำเร็จตามเป้าหมายเนาะทุกคน
ไผอยู่ในป่า ฮัลโหล
ถือว่าหลายสมควรเนาะ หน่อไม้ ถือว่าสำเร็จตามเป้าหมายเนาะทุกคน ก่อนอื่นเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปLuenoiเนาะ ขอขอบใจเด้อทุกคน
ได้หลายบ่